โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Counter Side เหมือนเดิมนะครับผม ก็เมื่อวานนะครับผมลงคลิป เอ่อประชิดอันตรายนะครับในการจัดการบอสเนอร์เวียนะครับผมก็ตามสัญญานะครับว่าวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ผมนะครับลงประชิดอันตราย สำหรับ Tyrant Armor นะครับผมหรือเจ้าเกราะทรราชนะครับผมอ่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถจัดการเจ้าเกราะทรราชได้แล้วนะครับผมซึ่งคะแนนการกำจัดของผมนะครับอยู่ที่ หมื่น กับอีก สามสิบเอ็ด นะครับ คือต้องบอกเลยว่าใน replay ที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ คือผม จัดการเจ้า Tyrant Armor อะฉิวเฉียดมากเหลือวินาทีเดียวนะครับผมเกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบอกเหมือนอย่างในคลิปก่อนๆที่พูดนะครับว่าคะแนนในการจัดการบอสของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆอาจจะดูเพียงแค่ว่าอยากจัดการบอสให้ได้นะครับผมก็สามารถลอง adapt ปรับใช้ทีมที่ผมใช้เนี่ยเป็นแนวทางของตัวเองได้เลยนะครับผมอ่าโอเค ก็สำหรับคลิปที่เพื่อนๆจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับ ค่า stat อุปกรณ์สวมใส่ของตัวละครแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ replay ในการเล่นของผมนะครับผมอ่าโอเค ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม อ่าโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลงประชิดอันตรายนะครับผมสำหรับเจ้าเกราะทรราชนะครับหรือที่เรียกกันว่า Tyrant Armor นะครับผมอ่าก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าทีมที่ผมใช้อ่ะคือคอนเซปต์มันก็จะคล้ายๆกับตอนที่ลงเจ้าดาบทรราชนะครับก็คือผมจะใช้นายูบินอ่ะเป็นแท้งหลักนะครับแล้วก็จะมีตัว support นะครับแต่ด้วยว่า เอ่อเจ้าเกราะทรราชเนี่ยมันถึกมากนะครับผมเลยเล่นเป็นสอง sup ก็พอนะครับเล่นเป็นอิฟรินนะครับแล้วก็นานาฮาระชินัตสึนะครับ เป็นตัว sup นะครับแล้วก็แทงจะเป็นนายูบินนะครับแล้วก็ตามด้วยตัว damage ที่เหลือหมดเลยนะครับอีกห้าตัวนะครับผม อ่าก็ ตอนนี้เนี่ยคะแนนของผมอ่ะมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามสิบเอ็ด ใช่ไหมเดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองหาทีมนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้คะแนนที่มากขึ้นแล้วกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Counter Side หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ